เดี๋ยวลองมาร้องดูนะครับเมื่อกี้ลง เนื้อไว้เผื่อลืมเดี๋ยวลองมาใส่ทำนองดู ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มีเมโลดี้แล้ว ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพลงมันแวบๆขึ้นมาก็เลยลอง นึกใส่ไปก่อน มันน่าจะมีฮุกหนึ่งฮุกสอง อยู่ในฮุกเดียวกันนะครับมันก็ อันนี้เป็นฮุกที่ต่อจากอีกฮุกหนึ่งคิดว่าน่าจะประมาณนี้กับเมโลดี้ เพราะอยู่นะครับมีเมโลดี้ไว้แล้วก็เลยเมื่อกี้มันแวบขึ้นมานะครับเกี่ยวกับ บทความเรื่องนิยายบางทีก็ไปอินอะไรมากมายก็ไปหลอกให้คนมันเหมือนเป็นควายอะไรประมาณนี้แต่จริงๆบางคนเขาก็ไม่ระคายเขาอยู่ เราก็หลอกไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่าบางทีมันคงอาจจะเจอมาเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ที่บอกมันก็คือ บางทีก็เล่นมุกมั่งอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมจะลองเนาะเพราะว่าเนื้อเมื่อกี้ก็เขียนไปแล้วนะครับ ใครคนนั้นนะครับ ที่จะมาหลอกอะไรประมาณนี้นะครับ บอกว่าจะให้รักจริงสุดท้ายแล้วไม่ใช่มันอินมาจากนิยายไปกันเรื่อยเปื่อยนะครับมาหลอกควายอะไรเงี้ย นะครับ ลองใส่ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทำนองก็อยู่ประมาณนี้ครับผมลองเลยแบบตามเมโลดี้เลยกัน เนาะเดี๋ยวลองร้องดูเลยแล้วกันนะครับ คิดไว้ในใจแล้วว่าจะร้องประมาณนี้ ใครคนนั้นที่เขาบอกให้รักจริง อินมาจากนิยายไปหลอกคว อย่างฉันนั้นไม่รักใครที่ทำอย่างนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีชื่อเดี๋ยวแต่งไว้เรื่อยๆครับอันนี้ได้มาท่อนแล้วโอเคประมาณนี้ครับ